สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมเข้ามาชม เทคนิคและวิธีการเทพื้นลานจอดรถ ต่อจากคลิปที่แล้วครับ หลังจากคลิปก่อนหน้านั้น ผมทำเกี่ยวกับจุดจอดรถน้ำหนักรถบรรทุก ส่วน คลิปนี้ ผมจะพาไปชมขั้นตอนการเทพื้นลานจอดรถเป็นรถบ้านรถกระบะรถเก๋งพวกนี้ครับ ซึ่งว่าก็จะมีทั้งขั้นตอนการเตรียมหน้างาน เตรียมความพร้อม วิธีการบดอัดดิน การผูกเหล็กมัดลวด การเทพื้นที่ถูกต้อง การบ่มผิวหน้าคอนกรีต การตัดร่องจ๊อย การเคลือบหน้า การ ป้องกันการเกิดตะไคร่น้ำ มีอะไรยังไงคลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปชมเลยครับ ครับก็ฝากกดกระดิ่งกดติดตามสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมช่อง YouTube ครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับคลิปอื่นและคลิปถัดไปนะครับ ไปชมหน้างานจริงเลยครับ ส่วนวิธีการบดดิน ก็ให้บดอัดชั้นละ 20-30 เซน 2-3 ชั้นนะครับนะ ตบด้วยเครื่องตบดินตัวนี้ครับ นะชั้นสุดท้ายให้โรยด้วยทรายถม บดอัดให้แน่นก่อนทำการ วางเหล็กเสริมครับ ขั้นตอนการนำเหล็กเสริมมาผูกในที่ ก็ไม่ได้ยากครับ ที่มองเห็นช่างก็กำลัง ไล่มัดลวดมัดเหล็กนะหนุนลูกปูนนะครับ ไม่ได้ยาก จับตารางให้ได้ระยะแอดความห่างที่ต้องการนะครับ นะที่เห็นก็เป็นระยะความห่างที่ 12 เซนเบอร์ 18 ไขว้เป็นเครื่องหมายคูณให้แน่นหนานะครับ ก่อนนำลูกปูนมาติดตั้งอีกครั้งหนึ่ง วิธีตรวจสอบความพร้อม ก็ให้ดูที่เรื่องระดับก่อนเป็นระดับแรกนะครับ ที่มองเห็นของเราจะใช้ ปุ่มตรงนี้ครับ ที่เห็นสกอตเทปสีเหลืองๆเนี่ยครับ นะ กาดปูนทำสามเหลี่ยมใส่นะ ตัว เราจะเอาผิวระดับปูนอยู่ข้างล่างนะครับ เห็นไหมฮะนี่ครับกาดสามเหลี่ยมใส่ระดับ สติกเกอร์สีเหลืองที่ทำ ไว้ตั้งแต่เบื้องต้นนะครับ ส่วนรอยจ้อยของผนัง ก็ให้กั้นโฟมไว้นะครับ เพื่อผิวคอนกรีตจะไม่ต้องไปยึดเกาะติดกับตัวอาคาร เวลาแตกร้าวมาทรุดมาก็ให้ทรุดเฉพาะโรงจอดรถครับ ส่วนลูกปูน มีหน้าที่บังคับระยะหุ้มคอนกรีตระหว่างเหล็กเสริมกับผิวคอนกรีต ผิวแบบนะครับ ที่มองเห็นเราก็ใช้ลูกปูน ตารางเมตรละ 4-5 ลูกครับ นะเหล็กจะไม่ต้องลงไปถึงพื้นนะครับอันนี้สำคัญนะครับ การเกิดสนิมของเหล็กทีหลัง มีส่วนสำคัญยิ่งกับหมวดงานพื้นผิวนะครับ ที่มองเห็น ก็เป็นพื้นที่โดยรอบที่จะทำการเทพื้นโรงจอดวันนี้ครับ 24.6 คูณ 10 เมตรครับ246 ตารางเมตรคูณด้วย ความสูงเฉลี่ย 13 เซนนะครับ ก็จะได้คอนกรีตออกมาเป็นคิวนะ จะสังเกตเห็นว่าพื้นที่โดยรอบเราจะจอยโฟมไว้ทั้งหมดเลยครับ รวมถึงตัวเสาเนี่ยครับ เวลาพื้นลงจอดมีรอยทรุดมี รอยแตกก็จะไม่ต้องเกี่ยวข้องกับงานผิวฉาบเสานะครับและผนังครับ อันนี้สำคัญนะครับ ที่มองเห็น เราก็ทำการทำความสะอาดราดน้ำเตรียมที่จะเทพื้นลงจอดครับ หลังจากหน้างานพร้อม เราก็อนุมัติให้เทแต่เช้าเลยครับ ที่สำคัญ วันที่จะเทปูน ให้ดูพยากรณ์อากาศ มีพายุมีฝนหรือเปล่า อันนี้สำคัญยิ่งนะครับ ที่มองเห็น เราก็เริ่มเทเที่ยวแรกครับนะกำลังปล่อยปูนลงมา ข้อแนะนำ หน้างานห้ามเติมน้ำใน ปูนเด็ดขาดนะครับเนื่องจากว่ากำลังอัดจะลดน้อยถอยลงครับ คอนกรีตประสิทธิภาพกำลังอัด ลดน้อยถอยลงมานะครับ นะครับเที่ยวแรกเทผ่านไปนะ อันนี้ ที่มองเห็น เริ่มเทมาเรื่อยๆครับ นะ ช่างก็ใช้เครื่องจี้คอนกรีต จี้ตามหลักนะอันนี้สำคัญนะครับ สำหรับหมวดงานโครงสร้างและฐานรากไม่มีไม่ให้เทเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นโพรงไม่ให้เป็นตามด ให้คอนกรีตอัดตัวแน่นนะครับ ที่มองเห็นตอนนี้ ก็จะเป็นลูกปูน ครับระยะหุ้มคอนกรีตอย่างที่เห็นนะครับนะ เที่ยวแรกผ่านไปแล้วครับ อันนี้เที่ยวสองกำลังเริ่มเท ส่วนระดับด้านนอกเราก็จะใช้ปากไม้แบบเลยนะครับบนผิวไม้แบบตัวที่มองเห็นเนี่ยครับ ทำระดับ ปูนใส่เลยครับ นะครับ ทำยันไว้ หลังจากนั้น ก็จะ ครับ หลังจากกระชากลากดึงได้ระดับแล้ว อีกคนนึงก็ใช้สามเหลี่ยมปาดทำระดับใส่ ปุ่มระดับที่เราทำไว้ครับนะหลังจากนั้น ก็ จะถอด เสาปุ่มระดับออกนะครับ ฝ่ายจี้วายก็จี้ไปเรื่อยๆครับนะ อันนี้สำคัญนะครับ ค่อยๆปล่อยปูนไหลตามรางลงมาเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนนะ ในส่วนไหน ที่ไม่ถึงก็ใช้แรงงานคนกระชากลากดึงเข้าช่วยครับ ส่วนมือปาดสามเหลี่ยมก็ปาดตามหลังนะครับ เครื่องฝ่ายเครื่องจี้ก็ ให้จี้ คอนกรีตไปเรื่อยๆครับ มีส่วนสำคัญนะครับ เทจนเต็มพื้นที่ครับหลังจากนั้นก็ปล่อยทิ้งไว้ 3-4 ชั่วโมง จนกว่าจะเข้าทำการขัดหน้าได้ครับ เป็นลำดับต่อไปนะครับ หลังจากเทปูนผ่านไป 3-4 ชั่วโมง ก็ถึงวิธีการขัดหน้าปูนครับ ในที่นี้เราเลือกที่จะทำการขัดมัน รอบแรกก็ ใช้ถาด ขัดหยาบปั่นหน้าไปก่อน 1-2 รอบนะครับ ค่อยเปลี่ยนเป็นใบขัดมัน ที่เห็นเป็น ถาดขัดหยาบครับ รอบแรก ก็จะมีรอบๆบริเวณขอบนอกๆก็จะใช้แรงงานคน ช่วยแต่ง ที่เห็น ช่างก็เปลี่ยนเป็นใบขัดมันแล้วครับ จะทำการขัดมันต่อไปอีก 2-3 รอบ จนกว่าว่า ผิวที่ต้องการนั้นจะสวยเรียบเนียนนะครับนะ แล้วมาถึงวิธีการบ่มหน้าคอนกรีต หลังจากเทพื้นผ่านไป1 วัน ให้ทำการบ่มหน้าคอนกรีตติดต่อกันเป็นเวลา7 วันเป็นอย่างน้อยนะครับ เนื่องจากว่า เพื่อไม่ให้น้ำในผิวปูนผิวคอนกรีตนั้นระเหยออกเร็วจนเกินไป ซึ่งว่าจะได้ค่ากำลังอัดที่ใกล้เคียงกับที่เราต้องการนะครับนะ ในที่นี้ เราเลือกใช้วิธีการฉีดน้ำเช้าเที่ยงเย็น ติดต่อกันเป็นเวลา7 วันเป็นอย่างน้อยนะครับอันนี้สำคัญยิ่งนะครับ บางช่างบางทีมงานไม่บ่มผิวหน้าคอนกรีตซึ่งว่าค่ากำลังอัดก็จะลดน้อยถอยลงนะครับ อันนี้สำคัญครับ การตัดจ๊อยร่องตัวนี้ก็สำคัญนะครับนะ เราจะแบ่งตารางการตัดจ๊อยร่องออกเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าหน้ากว้าง4 เมตรยาว5 เมตรนะครับนะ เนื่องจากว่าการยืดการหดตัวของพื้นคอนกรีตการแตก ตามหลังจะได้สวยงามตามรอยที่เราตัดจ๊อยไว้ครับ เราจะตัดลึกลงไปอยู่ประมาณ5 เซนติเมตรนะครับนะ หลังจากนั้นเราก็ใช้วัสดุอุดร่องครับ จะใช้ทั้ง PU โฟมหรือยางมะตอยก็ได้ครับก่อนทำการเคลือบผิวหน้า เป็นลำดับสุดท้ายครับ ส่วนร่องนี้ ช่างก็ทำการตัดผ่านไปแล้วครับ จะได้ร่องที่ตรงสวยงามความลึกอยู่ที่5 เซนครับ นี่ครับ แล้วมาถึงวิธีการเคลือบผิวหน้าคอนกรีตตัวนี้สำคัญนะครับนะ ให้ทำการเคลือบผิวหน้าคอนกรีต เพื่อป้องกันรอยขีดข่วนหรือน้ำมันเครื่องหยดลงการป้องกันตะไคร่น้ำ ให้ทำการเคลือบผิวหน้าหลังจากเทพื้นผ่านไป 20-30 วันนะครับ ที่สำคัญ ให้เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ตรงกับงานพื้นคอนกรีตโดยตรงนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะ จุดนั้นเห็นไหมครับเราจะเทสผลิตภัณฑ์ก่อนนะครับมั่นใจก่อนว่า ไม่ล่อนหรือใช้งานจริงได้ จุดนั้นนะครับที่เราลอง ทาเคลือบผิวหน้า หลังจากนั้นก็ให้ทำความสะอาด ทำการทาทับหน้าไป 2-3 รอบก่อนใช้งานจริงครับ